ด้วยนะคะ ส่วนกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่ผู้จัดการทดสอบก็ทำผลวิจารณ์ผลก็คือทำ stat มาเขียนแบบคำนวณ stat มาเนาะแสดงวิธีมานะคะ แล้วก็วิจารณ์สรุปมานะคะ เพราะฉะนั้นรายงานก็จะส่งอาทิตย์หน้านะคะ กลุ่มละหนึ่งฉบับนะ เพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มก็จะต้องมีสองอันใช่ไหมวันนี้ทำเป็น triangle เอ้ยวันนี้ทำเป็นอะไรกับอะไรนะ มี duo trio กับ triangle นะคะ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีก็คือในชั่วโมงแลบเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวที่ครูบอกว่าไอ้ตรงข้อสอบใช่ไหมคะข้อสอบเลคเชอร์เนอะก็คือจะมีส่วนของบรรยายอ่ะไม่มากไม่กี่คะแนนประมาณ10-20คะแนน แต่ว่า weight 60คะแนนแบบเยอะๆอ่ะมันจะเป็นคำนวณนะคะ เพราะฉะนั้นหนูไปดูคำนวณมาดีๆนะ พยายามเขียนให้เป็น step นะคะ แล้วก็มีสูตรอะไรก็เขียนไปก่อน เผื่อมันก็จะได้คะแนนตรงนั้นนะ แล้วหนูไปดูลองกดเครื่องคิดเลขดูดีๆก่อน ว่าที่ครูบอกให้กดทีละพจน์นะ แล้วค่อยมาลบกันนะคะ เอาแบบนั้นนะ ทีละพจน์แล้วค่อยมาลบกัน แล้วก็ถ้าเป็นเลขยกกำลังสองแล้วมีหาร เอายกกำลังก่อนแล้วค่อยมาหารนะ อย่าง 200 ยกกำลังสองก็ต้องกด 200 ยกกำลังสองก่อนแล้วค่อยมาหารตัวล่างนะ แล้วก็ที่ครูบอกว่าให้เป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ความหมายครูคือว่า สมมุติหนูหา sum of square ของ total พอสรุปสุดท้ายค่ะว่ามันคือค่าอะไรอ่ะ คือเท่าไหร่ เอานั้นอ่ะคือหนึ่งตำแหน่ง ตรงแต่ว่าไอ้ตรงระหว่างเป็นทศสองทศของหนูอ่ะจะเป็นกี่ตำแหน่งหนูก็แล้วแต่ แต่ให้แบบสรุปสุดท้ายของแต่ละค่าให้มันเป็นหนึ่งตำแหน่งมันจะได้ง่ายนะ แต่สมมุติว่าหนึ่งตำแหน่งของหนูมันเป็น 1.9 สมมติมันออกมาเป็น 1.96 อย่างเงี้ยค่ะ มันจะหนึ่งตำแหน่งมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมมันจะเป็นจำนวนเต็ม อย่างนี้หนูจะคงไว้ที่สองตำแหน่งได้นะคะ ก็เป็น1จุดสมมติเป็น 1.965 อย่างเงี้ย ถ้าเป็นหนึ่งตำแหน่งมันไม่ได้ใช่ไหมมันจะเป็นจำนวนเต็มเลยถูกไหมคะ หนูก็จะคงไว้เป็น 1.97 มัน 965ไง มันก็เป็น 97 คงไว้อย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่กรณีนะคะ แต่หนูไม่ต้องกังวลไอ้ตรงทศนิยมอะถ้าเผื่อมันไม่ต่างจากครูมาก ไม่ต่างแบบเวอร์อะก็คือแบบมันแค่ต่างนิดหน่อยก็ให้นะ แต่ไม่ใช่แบบมันเป็น 2.5 อย่างเงี้ย 2.5 จะตอบเป็น 2.53 2.52 อะไรอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าไม่ต่างนะ แต่ถ้า 2.5 หนูเป็น 3.7 หรือเป็น 1.5 อะไรเงี้ยมันต่างมากอันนี้คือผิด โอเคไหมนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันนะ อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวบอกแนวไอ้นี่ไปเลยแล้วกัน ข้อสอบแลบ <coughs> ที่มันมีคำนวณนิดนึงก็คือตรงหาความคงตัว จำไม่ได้แล้วใช่ไหมเออหาความคงตัวที่ทำด้วยอะไรอ่ะที่ทำซอสมะเขือเทศอ่ะ เออนะแล้วก็ ตรง ซิมสันออกไปแล้วใช่ไหม มันจะมีอะไรที่ยังไม่ได้ออก ซิมสันเอเวอเรจออกไปแล้วในเลคเชอร์ใช่ป่ะเหลืออีกอันนึงป่ะที่ยังไม่ออก เออที่คำนวณโดยพื้นที่อ่ะมันจะมีอยู่สามวิธีออกไปแล้วสองเหลืออีกหนึ่งก็มาออกใน
พื้นที่สนาม
รอในแลบนะอันนี้คือให้แสดงวิธีคำนวณนะคะ แล้วก็อย่างแลบ <coughs> ก็คือหนูทำแลบอะไรบ้าง อย่างสมมุติว่า อย่างชื่อเครื่องอย่างเงี้ยที่หนูทำ หาความคงตัวอย่างเงี้ยมันมีชื่อเรียกว่าอะไรเออแล้วก็ ถ้าเผื่อเป็นอย่างหาค่าสี อ่ะอันนี้ก็ spoil ไปเลยสีก็ ผลของแรงแสงที่มันต่างกันอย่างเงี้ยมีผลต่อค่าสีไหม ยังไงแบบให้อธิบายนะคะ แล้วก็ <coughs> เออมีอะไรอีก เออ อืม ก็คือแลบถ้าหนูลงมือทำก็จะเป็น อยู่ในที่หนูทำแลบอะนะแล้วก็ส่วนไอ้แลบข้างหลังเนี่ยไอ้แลบ อัน ที่เป็น final เนี่ยหนูทำอะไรล่ะ หนูทำอะไร <laughs> คือมันมีข้อเดียว มันมีข้อเดียวสำหรับตอน final สำหรับตอนที่เป็น sensory อ่ะ ก็คือหนูทำอะไร ครูก็จะให้หนูอธิบายสิ่งที่หนูทำอ่ะ แต่ว่าโจทย์ครูหนูอ่านดีๆว่าครูให้ระบุอะไรบ้างนะ นะคะโอเคนะอันนี้คือ lab นะเดี๋ยวส่วน lecture เดี๋ยวไปบอกละเอียดอีกทีข้างหน้านะแต่ก็บอกไปก็ค่อนข้างหมดแล้วล่ะ เพราะว่าก็อย่างที่ออกแน่ก็คือเป็น ANOVA ใช่ไหม RTD ANOVA ก็คือต้องมีแน่นอนแล้วก็ครั้งสุดท้ายจะ และส่วนอันอื่นก็ binomial อย่างเงี้ยวิธีคำนวณ binomial ทำยังไงเอออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนั้น กลายเป็นเขา stat นะอ่ะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไปได้อย่าลืมส่งผลให้เพื่อนนะคะ โอเคไปได้ค่ะขอบคุณค่ะเจอกันครั้งหน้านะ